สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ All Fantasy BB Books กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ ฉบับปี 2017 ผู้เขียนคุณ J.K. Rowling ผู้แปลคุณนีนมังกร เป็นหนังสือแนวนวนิยายแฟนตาซี วรรณกรรมเยาวชน นวนิยายอังกฤษ คำโปรย สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ เป็นหนังสือที่ J.K. Rowling ได้รวบรวมรายชื่อและลักษณะของสัตว์มหัศจรรย์ทั้งหมดที่อยู่ในโลกเวทมนต์ของนิยายชุด HarryPotter ไว้อย่างละเอียด ตามเนื้อเรื่องในเล่ม หนังสือเล่มนี้เขียนโดยนิวท์ สคามันเดอร์ นักสัตว์วิเศษวิทยา เป็นหนังสือที่มีอยู่แทบทุกครัวเรือนของพ่อมดแม่มด และนักเรียนปีหนึ่งของโรงเรียนฮอกวอตส์ทุกคนก็ต้องซื้อไว้สำหรับใช้เรียน ในเนื้อหาจะบอกเล่ารายละเอียดของสัตว์ต่างๆ เช่น ฮิปโปคริฟ ยูนิคอร์น ฟีนิกซ์ เซนทอร์ บาซิลิส เป็นต้น รับรองได้ว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณอ่านหนังสือชุด HarryPotter ได้สนุกยิ่งขึ้น เพราะกว่าจะจบ 7 เล่ม HarryPotter คงต้องเจอกับสัตว์วิเศษเหล่านี้อีกหลายตัวเลยทีเดียว หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 136 หน้า ราคา 242 บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์นานมีบุ๊ค นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BB ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย